คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัตว์
เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียหมีฟรีสปินนะครับผมอยู่กับ user รัมเบอร์เช่นเดิมนะ มาพบกับสล็อตเสือโง่เลยนะเพื่อนนะปั่นที่แตกค้างไว้บนนั้นเลยนะโอ้โหดูดีนะอะ ร่องรอยการแตกยังคงค้างอยู่นะเพื่อนนะวันนี้มาพร้อมกับทุน 4,800 บาทนะเพื่อนนะ จะมาปั่นขึ้นหลักหมื่นกันนะเพื่อนนะลองโบนัสไทม์ใหม่ที่ผมเพิ่งแจกให้เลยนะเพื่อนนะ ผมอัปเดตให้ไปแล้วนะครับเพื่อนในกลุ่มนะเพื่อนคนไหนสนใจก็ตามเข้ากลุ่มมาลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเริ่มแล้วก็ไปกันเลย ลอง bet 5 บาทไปก่อนนะเอ้ยไม่เอานะไม่ได้ทุน1,000นะเพื่อนนะเรากดผิดนะ ดูใหม่สักทีสัก30ไปเลยนะเพื่อนนะเอ้ยกดผิดอีกแล้วนะ ต้องไปกดตัวนี้นะเพื่อนลุยเทอร์โบไปเลยนะเพื่อนนะ80 ที แบบใช้สูตรเดิมนะเพื่อนนะเทคนิคเดิมเหมือนเดิมนะเปิดปิดเทอร์โบไว้นะเพื่อนนะ อึ๊บ ปิดไปก่อน5 ทีขอสัก5 ทีแล้วกัน ขอจัดสัก5 ทีแล้วกันนะ เฮ้ยมาเลยดิ ไม่ต้องถึง5 ทีก็เปิดเทอร์โบเข้าไปเลยมันมาแล้วนะเพื่อน ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่านี่คือเต็มแผงหรือเปล่าจัดไปเต็มแผงนะ โอ้ยจัดไปเลยก่อนเลยฉ่ำๆเฉียบๆนะเพื่อน ดูมันไหลไปนะเพื่อนนะ โอ้โหอย่างซิ่งอ่ะ จัดไป900 บาทนะเพื่อน หมุนกันต่อเลยนะแตกในไป1นะส้มมาก่อนแล้วนะ ยังไม่ถึง10 ทีนะเพื่อนนะหมุนไปเมื่อกี้ เอ้ามา2 ทีติดไปดิ โห ถ้าเต็มแผงนะบอกเลยว่าบันเทิงอ่ะเพื่อน จัดไปนะเพื่อนนะ2 ทีติดเน้นๆนะ จัดไป2 ทีติดเน้นๆนะเพื่อนนะ บันเทิงว่ะวันทำที่ผมแจกให้เลยนะเพื่อนนะผมเล่นตามเวลาที่ผมแจกให้เลยนะครับผมนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือว่าใครที่อยากพิมพ์เข้าก็แอดมี69แล้วเพื่อนนะที่ขึ้นไว้ให้บนขวานะครับผมนะ โอ้ยทองคำก็มานะเพื่อน จัดไปอีก600กระซิบเบาๆพอเดี๋ยวมันตกใจนะเพื่อนนะ มาทุน 4,800 แล้วนี้บวกมา 2,000 แล้วนะเพื่อน มันจอมันเล็กเกินนะมองไม่เห็นนะ เอาเลยหรือเปล่ากดออกไปก่อนนะมาที่เกินนะถ้ามาอีกอะ บอกเลยว่าโดดรัวๆเพื่อน ก้อนเขียวจัดไปนะ อย่างซิ่งอะ หมุนไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ โอ้ยสีทองไม่มานะ เอาเลยเปล่า ใจเย็นๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปข้างในมันอันตรายนะเพื่อน เออเหอะ เอาก้อนทองมาอีก600นะ ปั่นไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ปิดไปก่อน หมุนช้าๆไปทีเดียวก็พอนะให้มันตกใจพอนะ แบบให้มันตกใจก็พออย่าไปค้างนาน ยัง 6,500 อยู่นะเพื่อนนะตอนนี้ยังบวกมา 2,000 เท่าเดิมอยู่นะ ไหลไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะอย่าเพิ่งเลื่อนไปดูท้ายคลิปนะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวพลาดช็อตเด็ดช็อตดังนะเพื่อนคุยกับเพื่อนคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยแล้วกันนะบอกเลย เอ้ย โอ้ยหลังจากที่มา2ดอกติดแล้วก็หายาว2ดอกติดแล้วหายาวอ่ะผมบอกเลย ไหลไปอีกหนึ่ง เราจะขึ้นไปที่เราจะปั่นขึ้นหมื่นนะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเราต้องไป80 บาทนะเพื่อน ผมว่ามันมาแน่นอนว่ะ80 บาท80 ทีนะ เราต้องมีความเชื่อนะเพื่อนนะ เอาเลยหรือเปล่า โอ้ย มาแต่อะไรก็ไม่รู้เอามาเป็นกากบาท ขอโดดหน่อยไม่โดดนานเหลือเกิน นี่ไงล่ะสั่งได้ดังใจล่ะส้ม ส้มมาเต็มแผงอีกหรือเปล่าทำไมส้มเข้ารัวจัดวะวันเนี้ย ตรงกลางที่เดียวโอเคสวยงาม หลาย2,400นะเพื่อนแล้วเราเบ็ดมา80แล้วนะตอนนี้ ส้มอย่างเดียวมันก็แตกหนักแล้วอ่ะ แค่ส้มเข้าโบนัสส้มมันก็หนักนะเพื่อนนะเพราะเราเบ็ดเยอะนะ80นะตอนนี้บวกไป8,600นะทุนของเราตอนนี้ทั้งหมด 8,600นะเพื่อน ยอดของเราทั้งหมดตอนนี้นะเครดิตที่เหลืออยู่ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กด ถูกใจช่องผมด้วยนะ กดเทอร์โบออกไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะเพื่อน ไหลเบาไปก่อนนะไล่เบาไล่เบาให้มัน เดินเบาไปก่อนอ่ะสัก 3-4 ที สัก 3-4 ที แล้วก็ติดเทอร์โบ ไหลไปต่อนะเพื่อนนะ เอ้ยมาอีกส้มหรือเปล่าโอเคนะประทัดนะขอเต็มแผง แบบนี้ฉ่ำเลยนะเพื่อนนะ ถ้าเต็มแผงอ่ะผมบอกเลย ว่ามีหมื่นอ่ะ เต็มแผงมีหมื่นแน่นอนนะ สวยงามนะ สะใจจัดหรอกเพื่อนนะ 4,000 นะ super mega ไปแล้วนะเพื่อนนะวันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะแตก super mega ไป1นะ 12,000นะเพื่อนนะทุนมา แค่มากับทุน 4,800 นะตีไปให้ 5,000 กลมๆเลยนะเพื่อนนะ ปั่นหลักพันขึ้นหลักหมื่นนะเพื่อนนะ bonus time ใหม่นะ ไหลไปยาวๆนะเพื่อนอีก30 ทีนะ เดี๋ยวอาจจะมีอุ้ย ค้างเลย มาไงครับเนี่ย โอ้โห 2,560 โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อน จัดแตกนอกให้เต็มเต็มอีกหนึ่งทีอ่ะ บอกเลยว่าบวกมา10,000นะเพื่อนนะ ขึ้นมาเบ็ด80แล้วตอนนี้ ไหลไปยาวโอ้โหช่องเดียวเมื่อกี้เท่านั้นไอ้เขียวซิ่งไม่น่ามาแทรกเลยนะ ไหลไปเรื่อยๆนะพี่เถื่อของเรานะอุ้ย โอ้วันนี้มาแม่งมาดีจัดว่ะ ผมเล่นตามเวลา bonus time นะเพื่อนนะเน้นย้ำกันไว้อีกทีนะเราไปแตกดีขนาดนี้นะผมเล่นตามช่วงเวลาที่ผมแจกให้ในกลุ่มนะเพื่อนนะเกมไหนแตกดีผมก็จะเอามา รวบรวมเป็น bonus time แบบ แล้วลงไว้ให้ในกลุ่มนะเพื่อนนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ากลุ่มมาได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมีแถมแล้วกัน bet 100แล้วกันนะ แถม bet 100ให้สัก30 ทีแล้วกัน จัดไปเลยนะคลิกไปเลยเน้นๆนะ bet 100 30 ทีนะเพื่อนไหลยาว จะไม่โดนกับของแถมหรือเปล่าเอาตกใจเลยสิ จะมาไหลกับของแถมหรือเปล่านะ ขอโบนัสอีกสักทีหนึ่งอะ จัดโบนัสเน้นๆให้ผมอีกทีนึงได้ไหมเพื่อน อีก10 ทีสุดท้ายนะ11 ที มา10 ทีอะไร11นะ เฮ้ย ไหลลงมา โอ้มาตายกับของแถมหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะยังบวกขึ้นมาหมื่นอยู่นะ ปั้นทุนพันขึ้นหมื่นนะเพื่อนนะเล่นตามช่วงเวลา bonus time ที่แจกให้ในกลุ่มเลยนะเพื่อนนะ เพื่อนคนไหนสนใจนะเพื่อนนะลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะบวกมาประมาณ 8,000 บาทนะเพื่อน ก็สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ากลุ่มมาได้นะเพื่อนนะเพื่อนคนไหนอยากเล่นนะลิงก์เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์นะตามเข้ามาเล่นกันได้นะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมไปด้วยทั้ง3สาขาเลยนะเพื่อนนะ ก็มันจ้องจะเล่นผมอยู่นะ YouTube อ่ะถ้าช่องไหนบินก็จะได้มีช่องทางการติดต่อกันไว้นะเพื่อนนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า